อึ๊บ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  มีเรือนก่อเนาะมา เพื่อนให้ฉลัง
เงินพอเนี่ย
โอ้ยกำลังตามหาโตอยู่ <laughs> ได้ยัง ลากแข้งลากขามาอยู่นี่ โอ้ยสำบายดีสำบายดี <laughs> เฮ้ยให้แม่ตู้เพิ่นชี้มึงแน่
ขณะที่อยากรอ
เออ
ตู้ก็อยากอยากอยู่แบบคำ
เบิ้ง
คำหมากอยู่ในปากบาดเจ็บ
เออ
ชิมมาแล้ว
จริงเลย
บ่เคยกินนั่น
ในตู้
เออ
เลย
แอมแอม
เออ
แอมบ่
อืม
แอมแอม
อืมแอมบ่
ชิมมาแล้วเว้ย
อ๋อคือเนี่ยกระปาเลย
ลายเถอะนะ
แอมคือเนี่ยกระปา
ดินจี้ดินจี้
มา
เนาะได้กรอกนะ
แม่บ่เคยเห็นนั่น
บ่เคยเห็นเอากินเบิ่งแม่
กินเบี้ยง
เอาบาดยังไม่ตู้แล้วบ่เคยเห็นหมากที่
เป็นครั้งแรกเลยบ่
ครับ
ไปพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่า อันนั่นก็สิ บุกถึงสวนถึงให้ แม่ตู้น้องพรก่อนพี่น้องเอ้ยทั้งน้องเพื่อนน้องไปเชียร์หญ้าห้องหญ้าให้ ไปบ่ลุงนวด ไปบ่
เออทางนี้เนาะเป็นนี่ได
โอ้ยค่อยเคยไปแล้วทางฮะ
บ่
ได้อยู่
แล้วรถเจ้ารถใหม่
เอ้าไม่เก่าก็คือกันแล้วไม่แห้งค่อยบ่อยากไปแล้วรถใหม่
โอ้รถใหม่มันบ่ค่ากี่ตุ่มเด้
อืม มันก็ค่าคือกันนั่นแล้วเนาะ
บ่ค้าแม่น
เก่า
โอ้ยมันสิลื่นกันเพราะบันไดเด้เนาะ
ความเว้าเลย มันลื่นในตัวใหม่กับกับตัวเก่า
อืม
น่ะ
เพิ่น
อืมโอ้
ทำไมก็ลืมแต่ว่า
<laughs> เลย
เอ้
เอาทักทายกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เด้อสบายดี
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ไปน้องคำ
แล้วครับ
อืมอ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
เดี๋ยวให้ทั้งน้องคำเพิ่นพา บุกป่าอีกรอบพี่น้องเลย ตามหาน้องพร น้องพรหาย <laughs> ไปบ่
ไป
เออยันมา ยันมาบ่ไป ไปน้ำแหน่ไปเป็นหมู่เลยกว่า ไปน้องคำอ่ะจับให้ทั้ง
ไปอ่ะ
ว่าเนี่ย
ไปในตู้ก็ไปกันเลยเว้ย
ไปพี่น้องเลย ตามหาน้องพรก่อน อ่ะรถก็บ่อยากไปนะ
เอาแล้วอยากไป
ไปทางเดียวกันกับสวนเจ้าบ่ บ่
เนาะ
น้องคำไปทางเดียวกันกับสวนเจ้านี่บ่
อืม
ฝนตกแห้งเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ อ๋อทาง นี่นี่ว่าทางไปนะ
นั่นนี่
โหดเลยโหดกว่านี้บ่
โหดกว่านี้อีกเลย
โอ้ โหดกว่านี้อีกเนาะ ทั้งน้องทั้งน้องแถวเพิ่นไปใช่จ้ะ
ไป ไปน้ำมอง
น้องทั้งน้องแถวเพิ่นก็ไปน้ำกันบ่กับน้อง กับเขาน้องพรน้องดำนะ
บ่
ทาง ใช้ลุงหนวด
ลุงเห็นมา
มาเนาะ ไปก่อนลุงหนวดก่อน ปึ๊บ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  มีเฮือนก่อเนาะมา เพื่อนให้ฉลัง
เพิ่นเขาเนี่ย
เฮ้
เพิ่นเขาเขากวาด
อันเฮือนเพิ่นบ่เฮือนก่อ
อืมเพิ่นเพิ่นตู้
บ่แม่นเฮือนเพิ่นบ่โตก่อ
บ่
บ่แม่นบ่
เพิ่นน้องเรา
เฮือนน้องลาว
เพิ่นลังตัวน้อยๆเพิ่นก่อนน้อยๆเพิ่นน้องล่าม
ปึ๊บถูกทางลงพี่น้องเลย อ๋อ
ลุงรถก็ยังเห็น
ลุงหนวดยังบ่เห็นบ่
อืม
เดี๋ยวเราเบิ้ลน้ำหลังกันทันแล้ว อุดมสมบูรณ์เลยแถวนี้เนาะ ปึ๊บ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  เอ๊บ ไป โอ้เรากำลังออกให้ออกนา ปึ๊บ จะโกนเนาะน้ำเชาะเชาะ เรื่อยๆเดี๋ยวโกนไปเรื่อยๆ โอ้ออกหน้าบ่พ่อ อยู่ปากเจ้า
เราหนอกเลยเรา
เราหูหนวกบ่
แม่
เออ ก็แล้วจึงว่าน้ำเนาะ
จะถามมัน มันบ่ได้ยินชัด
เออ เอาออกหน้าแล้วบ่
แม่
ไปทางไหนบ้าน ปึ๊บ นี่นะ นี่ก็เฮ็ดทุกปีเนาะในนี่ก็เนาะ
อืม
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดบ่ปีนี้
เฮ็ดว่าไงว่าทำไงเลยนะ
เฮ็ดบ่หลายเนาะ
อืม
ป่าเป็นดงเยอะ
เลยฮะ
ฮะ
คือพ่อคุณทาง
โอ้พ่อครึ่งทาง <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้ยพ่อพ่อดีพี่น้องเลย โอ้ยกำลังตามหาโตอยู่ <laughs> ได้ยัง ลากแข้งลากขามาอยู่นี่ โอ้ยสบายดีสบายดี <laughs> เฮ้ย มาแต่ให้
เลย
ย่างเอา พี่น้องเลย
จักสิบโมงบ่ฮู้เลย
จักจักโมงบ่ฮู้เลย
เลย
เบิ่งสิเบิ่งให้ กินกินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว สิบเอ็ดโมง <laughs> จะพ่อช่างเมื่อยดิ เออ
โอ้ยย่างไกล
เออเออ แล้วมีแต่นั่งรถนี่แหละเมื่อบัดนี้ หรือหรือว่าสิย่างเอาบ่
ย่างเอาก็ได้
ขี่รถก็ได้เดี๋ยวลุงลุงหนวดตามมาอยู่
ไปกิน
อ่า
ไปย่าง
อ่า
ย่าง
ไปย่างกันยังแบกได้แบกยังอันนี้นะ
ลูกแบกผักได้คุณจอง
ฮะ แบกยังอ่ะนะ
ผักได้คุณจอง
ผักดิ้วคันจ้อง มันเป็นอะไรเนาะบัด
ผักกันจอง
อ๋อผักกันจอง อืมใช้ลุงหนวดคือบ่เห็น คือจังว่าตามก้นมาอยู่ อ่า
มามา
เออจังหน่อยก่อนถ่าลุงหนวดก่อนขี่รถเมื่อแล้วไกลเติบแล้วนี่บ่ได้ใกล้ๆเด้นี่
ย่างเอาก็ได้
เฮ้ยขี่รถก็ได้สิเป็นหยังเนาะ
เอออย่าเสียอย่าตัง
แล้วแล้วบ่
ยัง
ยัง
เลย
เอ
อันนี้กันก่อนก็ยอเป็น
อ ยังบ่แล้วอยู่เนาะ อืม กลับรถก่อนค่ะ
ไม่เลยนะคะ
ยัง <laughs> อันนี้ลุงหนวดมาเลย อืม
ปกติ
ไปแต่จักโมงพากันไปแต่จักโมง
ไปหาโมง
ห้าโมง อย่าง
หาโมงจะหอดหกโมงจะหาย
หกโมงฮอด เจ้าคือว่าหกโมงเจ้าเบิ่งจะใช้
เบิ่งตาเว้น
ยับมาพี่
ตาเว้นกันเห็นตาเว้นออกมาหกโมงแล้ว
เออ เบิ่ง
เลย
ตามตะเวนเอา
เลยแบบ
เอ
ตื่นแต่นอนแล้วก็ไปเลยใส่เกือบ
อตื่นแต่นอนไปเลย ถือถือข้าวถือน้ำไปกินจับเจือ
โดยตู้เห็นถือมาลำลัง
อื ม ตามพ่อแล้ว
โอ
สบาย้ดีเด้อ
ยโดยสบายดีสบายดีได้นะ
สบายดี
เออเลยสบายดีเด้อ
โอ้ยนำ ไว้รถมาเรียกซ้ายเรียกขวาจะไปยังไง
เอา ขอว่าจะตามมาติดๆเนาะ
โอ้ยเรามา เนาะ
เลย
มา เล็กคือ
เอา กึเมื่อยแล้วกึ อ่ะไปไปไปสิขึ้นคันนี่มา
จิก
เออมามามาเอา
ยายกินกูไม่ได้
เออ
กิน
เออขี่น้ำลุงหนวดก็ได้เอา
มามา
อ่าอ่า
เปินเลย
จับให้แน่
ก็ตัวยันตัวยันอาติดต่อด้วยคนกับเปือน
อ่า ไป
พี่น้องเพิ่นอยู่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเลย
จะขี่น้ำลุงหนวดเด้อ
โอ้ยย่างก็ย่างได้มาพี่เดี๋ยวบัด
อ่า <laughs>
ไม่ว่าได้ เนาะ
ไปถอยกลับก่อนเด้อ
อ่าครับครับก็โลดมายังบ่ผ่าเลย
<laughs> ไปไป
อ๋ออยู่กลางกลางป่าด้วย
อยู่กลางสวนไม่พิก อืม ถือข้าวถือน้ำไปกินจับเจืออยู่ติ
คือข่าวนี่
เออใครอยู่จ้ะคิดว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้า มาบ่พ่อ เจ้าไปแต่เช้าแต่เที่ยวดิแต่ที่ห้าโมงเนาะ
โอ้ตื่นแล้วก็ไปเลย
เออ ห้าโมงก็ข่อยกำลังรับมวนแล้วข่อย <laughs> ปึ๊บ สร้างเพิ่นบอกว่าอัน หยุดสองมือบ่
อ้าวมื้อนี้เราขึ้นมา
บ่เห็นได
บ่
เพิ่นบ่ได้บอกบ่
บ่เพิ่นเอาผักมื้อเดียว
เพิ่นว่าพักมื้อเดียว
โดย
เพิ่นอาจจะมีเวียกไปเนาะ มีเวียกจำเป็น ดำให้ดำหน้าได้ช่วงนี้เนาะ
โดย
ตามเพิ่นคือมันจังว่าแล้วแหละ เพิ่น
ลูกรับได้แล้ว
เออยังเหลือลุงเรา
โดย
อืม มาพอดีพ่ออยู่เครื่องทางเนาะพี่น้อง ไปยังบ่ฮอดสวนครับบ่ได้เบิ่งครับสวน ยังเหลือหลายบ่หญ้านะ
ประมาณสองมื้อ
ประมาณสองมื้อกันแล้ว
โดย
ไปช่วงเช้าเอาน้องเพิ่นกับพี่น้องเพราะว่าย่านแต่ว่าทีมงานมาย่านบ่พอ น้องเพิ่นก็ แบ่งเวลาไปแต่เช้าๆ เออ ฝนตกแห้งได้อยู่พี่เมื่อคืนนี่เนาะ
โดย
เอ่อ ข่อยบ่ฮู้หยังเลยข่อย นอนหลับคักกะเลยตื่นเช้ามาลุงหนวดว่าฝนตกว่ะ
อ้าวนอนอยู่ร้านนี้
แม่น นอนอยู่พลาน ค่ำเลยก็เลย นอนอยู่พลาน เกี่ยวมานี้หมู่บ้านเนาะ มีบ่เพื่อนแม่ตู้อันนั้นน่ะ
ตู้ตะ
แม่ตู้ไอ้ น้องน้องหยัง แม่หลังนี่บ่
ตู้ตะไรตู้
นั่น ตู้หยังไง
แม่ดักอ้อ ตู้ดักอ้อ ตู้ตะ
อ๋อ มีหอดรถฟอร์ดเนาะ
โดย ขอดจริง
รถฟอร์ดจีนบ่
เลย
เออพอดีว่าของคนในบ้านนี่บ่แม่นเนาะเพิ่นต้มให้ยังจะผ่าขาวๆนี่น้องพร
บอ โอ้ย
โพย
เลย
โพยไม่วิกบ่
โดย
เออ โพยไม่วิกเนาะ จมแม่แล้วว่าเด้นี่เนาะ ไปก็บ่ฮอดชวนดอกว่าว่า อ่าพ่ออยู่เครื่องทาง แม่นนะดิ
นี่ตรงกลางแล้ว
อ่า
เราก็อยากว่าไอ้เมื่อจะมองไง
เอาถึกดีเนาะ กะเวลาถึกดีเนาะขนาดบ่ได้มีโทรศัพท์ได้นี่เบิ่งไง เบิ่งเอาอันตะเวนน้องเพิ่นน่ะ เออ
ตะเวน
โอ้ถือว่าแน่นอนเติบได้นี่เนาะ สมมุติ ผ้ามืดผ้ามืดผลนะนี่เฮาสิฮู้ว่าซะ
บ่ฮู้เลย
อืมบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้ว่ามาอยากเข้า
อืม คันอยากเข้าแล้วมาแล้วเนาะ
เลย
อืม
มามาเฮ็ด
อันนี้ก็ถือว่าอยากแล้วนี่เนาะช่างมานี่
กินแล้ว
กินแล้ว
เออถามตู้หั่น
เอ อ
เป็นคำในตู้
กินข้าวไปตู้เอาทั้งเป็นตู้เพิ่นก็ออกไปบ่
เลย
อืม อืมอืมอืม
จัวตุกันเจ้าจ้าเจ้าแชทนี่
เออ โอ้
ไปกับถาบ้ากับถาพูดพูด
เอา เนาะก็ฮู้ทางน่ะแต่ว่า
พูดกับพ่อโอ้ยไปบ้านนี้
เนาะ ใช้ผักหยังก็มาเบิ่งดูผักอันนั้นน่ะ ฮะ
ก็ถ่ายหลังว่า
แบกไปเลย ไปเปลี่ยนชงบ่
เปลี่ยนทรง
เออเปลี่ยนชงเปลี่ยนเสื้อก่อน เออ
เอายังน่ะมาพี่แม่ได้ยังน่ะ
ไป
อาจูอาจู
ไปทั่วเปียกจ้าวัง
มาพี่พี่
เออ
มาได้ยังเนี่ย
ตัว
ให้เพื่อนเปลี่ยนชงเชือกก่อน
เออ
เปลี่ยนชงเชือกก่อน
เปลี่ยนยังวะ
เออ
บ้างไปอ่ะ
มามวนกิน
เอาเปีย โอ้ยเช็คเด้อเปียกไทยของตะบาน
เออ
หืม
อีหยังอ่ะ
ว่าที่สอนละพวก
สอนนะหัว
โดยแต่ว่าบ่ได้ครับ
บ่ได้
ไปไปสอนหัว
สอนในนอกนั่นแหละ
เจ้าบ่ย่านปิงบ่
ย่านใช่ไหม
อืม
จะเลยไม่ได้กินเลย
ไปขามหาบ้าง
ก็เลยบ่ได้กินเลยติ
ถามนะ เอาเปลี่ยนเรา
อืม
โดยคงก็
หักเปลี่ยนคนก็ได้
อืม
จะได้เห็น
ย่างมาสอง
แค่ว่าไปเอามาแกง
ของคนเอ้ยน้อง ฮะ
หืม
แค่ว่าไปเอามาแกง
เดี๋ยวสบายดีเด้อตู่เด้อ
โยไปบ่ฮอดชวนเฮ็ดได้ซะ
เรา
เลย
<laughs>
สบายดี บ้านเขา มาดี
บัดนี้คนจองผักทอดผักดีคนจองมีอย่างเนี่ย
หักนิ้วกันจ้อง
เลย
เป็นจอง
มาเก็บอะไรเดียว
เออ
อืมอ๋อ
คมได้ผักอันนี้
ผักผักผักนี้นี่
ไม่ครบกันนะ
โอ้ยอดใหญ่แฮะเนาะ กินได้อยู่ว่าคือเถ่าแฮะ
มาหย่อนอ้ว
หยำอวบบ่
เลย
อืม
ผมเถ่ามันมาแบบนี้
บ่
บาน ดอกเป็นดอก
อืม
ตะบัน
แบบนั้น
นี่คือมันสิเท่า
ตะบัน ตะบันเนวจะเนาะ
มันคม
นี่
แม่นบ่
ออกมันนี่แบบ
มันออกคมๆบ่
นี่ คุณนี่ครับ
อืม
ขันเปลี่ยนแต่แอมจ้ะ
แค่นี้
เปียดอันนี้แอม
อากีก็ไปก่อยในแต่แอม
แอมคือ
อืม
อืม
กัน
ตัก
ต่าง
หืมแอม
ตัวนี้หวาน
แต่เอ็มนี่คือยังน่ะ
อืม
บ่แซ่บ
บัวแซ่บตัวนี้
โอ
ไม่ใช่
ละหวานนี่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 แบบนี้ละหวาน
้ เอาเลือกเลือกเลือกเอาตัวเลือกเอาแต่ตัวแต่เอ็มเลือกเสียเด้อ
นี่ไหนมันนะ
เอาเลือกเอาแต่ตัวแอมมาสิ
<laughs> เออ
อืม
เตาแต่แอมไม่ได้ก่อยนะ
อืม
เออตัวแต่ตัวโบตัวเอ็มมาเอาได้มันมันบ่แซ่บอ่ะ
อืม
เนาะ
แซ่บคือกันแซ่บคือกันปิ่งเอามัน
อ่
อ่า
นี่ห
า
เนาะ
อม
มันพี่น้องเลย
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเอาหมากนี่ให้น้องพรเพิ่นก่อนเพิ่นท่วงก็แต่เพิ่นท่วงตั้งแต่อยู่อัน ทางพุ่นนะ หมากอย่างเด้เพิ่นบ่ อืม เพิ่นท่วงอยู่เนาะ หมากอย่างเด้เพิ่นบ่เพิ่นเห็น ชื่อดินจี้เนาะพี่น้องเอ้ย ดินจี้
แล้วอะไร
โอ้คักไอ้นี่
ไปกันนี้ไปกับอะไรนี่
อ่า อืม อ่ะน้องพร ดินจี้เพิ่นท่วงก็แต่อยู่ทางพุ่นได้นี่นะ
หลาย
ไปถามบ่น่ะ
เรียกจิ้มนะ
อ่า
ชิมอะไร
เว้ย
ซีมมึงดู
ว่า เลยจ่ายอยู่ว่า
พระเจ้า
อืม อืม
หลายเถอะเว้ยเนี่ย
มาเบิ่งให้ไม่เท่า
อืม
ดู
ชิมนะ
เอาให้แม่ตู้เพิ่นซีมมึงแน่
เออ อ่า
ขณะที่อยากรอ
อืม
สู้กับอยากอยากอยู่แบบคำ
อืม
เบิ่ง
คำหมากอยู่ในปากบาดเจ็บจริงเลย
อืม
ชิมอะไรดู
อืม
บ่เคยกินนั่น
ไม่ตู้
เออ
นะ
แอมแอม
เออ
แอมบ่
อืม
เอ็มเอ็ม
อืมแอมบ่
ชิมอะไรไว้
คือnhà các bạnเลย
แลนเถอะนะแอม
แอมฮะ
คือnhà các bạn มา
ดินจี้ดินจี้
น่าได้กลองนะ
แม่บ่เคยเห็นนั่น
บ่เคยเห็นเอากินเบิ่งแม่
กินเบิ่ง
เอาบาดพี่น้องไปตู้แล้วบ่เคยเห็นหมากลิ้นจี่
เป็นครั้งแรกเลยบ่
มันบ่เคยกินนั่นนี่
กินเบิ่งระวังเด้อ
อืมแบบนั้นป่ะ
อืม
กูไปเนี่ยกูไป
อืม
อืม
แอมเนาะ
อืม
แต่มีแล้ว
เพราะอันนี้มันผลตกใช่ชื่อๆแล้วนี่คันผลบ่ตกพาวนะหวานกว่านี้ หมากใหม่อันนี้ นะผล
แอมเอาก็ไป
ได้ไหมล่ะ
อืม
น้องพร
เคยหยัดโรย
ได้เด้อกลางเด้อ
ระหว่างเงาะกับหมากอันนี้เจ้าเลือกหมากตัวไหน
คือกัน
ทั้งสอง
เลย
<laughs> เลือกแต่อะไรก็เสียใจเนาะ
ตั้งสองเลยเจ้
อ่าทั้งสอง
มือชิดเลือกนะเนาะ
อืม อืม
น่าดาเด้อไหนมันได้โปก
อืม
อากาศ
ก็
เกิดอยู่แต่ว่ามันสิเป็นหมากบ่
อะไร
อืม
จะพอเป็นหมากเอง
ไวคือใบมะแง้วบางอย่างนี่นะใบต้น คือกับมะแง้
ตัวไหนดาวเอ็ดบัวซ้อนแท้
ต้นมะแง้วนี่นะ
เราก็ใช้พูยมากตั้งหากบลกอันนี้ฮะ
เจ้าจะเอาเอาเอา เอาไปใช้พักไปขายไว้ไปใช้นี่ไปได้นี่
จังหวะ
เออ
แบ่งให้อ้ายแล้ว
ไหนอายจ้ะ
โอ
คนกะเห็ด
้
โอ้ยเอาไปกินโดดเจ้า
อายมากินนับกบ
กินคือกันตีงเอา
นี่ว่าเพิ่นเอาไปขายพี่น้อง
บ่เฮา ขมอันนี้เฮาบ่ปานใดเฮานะ
แม่น
เออถากเอ้ยพอจะกินมักแตงกันบ่ได้ด้วยนะเขาไปเอามักแตง
แม่โตก็บ่กินนะ
เออ แม่ตู้ก็บ่กินบ่
ฮะ
มันกบแม่โต
มันขมเจ้
จมอยู่เบิ่งในคลิปว่าไปเอาหมักแตงว่ะ
ถากเอ้ยพอ
<laughs> หากบ่ได้กินจักเทื่อ
บ่ได้เอาไปเอาซะ
อืม จังเบิ่งก่อน
ถากเอ้ยเพิ่นก็อยาก
กินข้าวเช้าหรือว่านี่
กินแล้วกินกับมักกะทิน
กินกับหมักกะทิน ลุงหนวดเคยออกไปชวนนะบ่ลุงหนวด
กินเพียงที่แล้วกัน
ยังบ่เคยบ่
บ่
อ่า
แต่แอม
เคยไปจ้าเทื่อ
โอ้สวนน้องเพิ่นใหญ่เลย
ถากไอ้บ่เอาบ่
งาม
มาถากเอ้ยเลย
โอ้
ยานเพิ่นบัก
โอ้ไอ้นั่นแห้งแล้วอะนะ
โอ้ยทางแล้ว
กินคมนะ อ่า
ให้ลุงเพิ่นซะนะ
อืม
เออ มีไผเอานำบ่น่ะ อ่าบ่ไรบ่ไรเจ้าบ่นั่นนะ
เพราะ บ่ขมขมบ่ปานใดตัวนี้
โอ้ผมเป็นยาเพิ่นว่า
ขมเป็นยาอยู่แต่ว่า เป็นยากับ
บอกคมไปไหนเลยลูก
โดย
เอ๊ะตะกี้ไหม
อ่า
เกิดทำไมไอ้
พอกินนะ
เนาะ
คัน
บ่ได้คมไปไหนคันเฮาหนึ่ง
ผักเดา ผัก
อืม
Bukan bukan จีเลยกึ่งแมงอะนะ
บ่ ผักลูกนี่กินดิบบ่ได้ กินดิบบ่ได้
เออ
โอ้จนยาตะมัน
กินกับ
เรา
กินกับตำบักหุ่งบ่
หูจะ
โดย
ก็ไปจะเบี้ย
กินกับตำมะฮุ่งแซ่บได้
แม่นบ่
เออก็แต่ว่าที่เห็นอยู่เด้
อืม
ก็แม่นเลย
อืม
แม่ได้อะซะ
กินกับปนกบปนเขียดต้มปลาทูโอ้ย
อืม
ผัก
อืม
เนาะ
ช่วยทองอ่อนเอาลูกเขาไหม
น่าก็ถออะไร
ไอ้ทอง
อืม
ปลายในที่เจาะช่องเมื่อกี้
อืม
ถ้าว่าซื้อเขานี่ก็เบิดหลายพันจังเลยนี่ ขายนี่ก็โอ้ได้หลายหลายพันจังเลยล่ะ
เยอะ กำสิบพัน
มาหาดอก
หืม
อยากเขาซื้อก็หาภาพนี่
อืม
เขาไปซื้อแป้ง
เออสร้างเพิ่นคือบ่คือว่าเครื่องอีกเนาะมื้อนี้เนาะเป็นได้ได
เขาไปซื้อแป้งนะ
สร้างนี่
เพิ่นน่ะ
ฝากันบ่
น่าสิมีเวียก
มาผักโมเดล
อืม
อืม
อันตะเพรียาวเอ้ยถงเด้อ
อืม
ไอ้ต้องรับบ้าน
เ
ใช่รถยัดเข้าไปรถ
ดูไฟอย่างนั้นเนาะ
มาเจาะจะเป็นงัวละ
เออเอาอย่าล้างเลยอยู่ไห้มีเด้
เป็นสบาย
อิหยัง
อย่าล้าง
ฮะ
อย่านาง
อย่าล้างเด้ทางลุงเพิ่นจังได้
มายานาง
เลย
ยังบ่ได้มาบ่มื้อนี้น่ะ โอ
<laughs> ออกไป้ไห้เอาอยู่ไห้เลย
เขาไปเอามาแต่งก็เอาเลย
อืม พอแล้วได้แล้วฮะเอาเมื่อไหร่ก็กินบ่เบิดแล้ว
หมด
กินแล้ว
อืม
บ่ยังให้แม่น่ะ
น่าอีหล่าก็ไปกิน
นอนไหม
อืม
ต้นไม้
นอนไหม
เออ
อ้อมยังคือหัว
งามคุณแทน
เอาไว้ลวก กินชูเจ้าน้ำแน่
เราไปเป็นงานแล้ว
อืม
กินได้เลยแล้ว
ข่อย ตัวปันไดข่อยผักอ่ะนะมันขม
กินกับตำหง
อืม อืม
แซ่บ
อืม
ตั้งเลยแกน
แม่นบ่
บ่มีหยังขายได้
อ๋อให้แล้วเบิดแล้วบ่
เลย
เอ้าบ่เอาไว้กินบ่
เลยพอแล้วเก็บมุดาก็ได้กินนะยังมีอยู่จะให้ ไปได้เลยกินได้เลย
เออเอาไว้กินน้ำแน่เอาไว้ให้เอาแบ่งให้แม่ตู้แล้วเนี่ยฮะ
อ๋อ
เอ็ดไปจ้ะ
อืม
แม่โตก็แม่โตก็ไก่ไห้
ไม่โตบ่กิน
อืม
อดไปช้างนะฮะไม่โตฮะ
เอาเอาซะเนาะเดี๋ยวให้ทั้งน้องเพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยวนะ แต่อะไรกลัวเราเอาไปเท้าก็ได้
อ่า อืมสำหรับคลิปนี้ทั้งมาไล่ก็จะได้ขอปิดคลิปจบคลิปลง
ใช่
ก็ดำไปเท้าโอ้กายอยู่อมไปเท้าคุณเรา
ไม่เพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายด
บายดีเด้อ
ี
บายดี
โดยไป